สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวกับประสบการณ์หลังจากที่พี่ทำการใช้งาน 1 เดือนกับเจ้าตัว Infinix Hot 60 Pro กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงกับราคาที่โคตรคุ้มจาก Infinix ในปี 2025 ซึ่งพี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 3,590 บาทนะครับ จากราคาเต็มคือ 4,999 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด และก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับ ตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้ทั้งแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ เพราะว่าพี่ก็ซื้อมาจากใต้คลิปนี้มานะครับ มาดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในการดีไซน์ของตัวเครื่องหลังจากพี่ทำการใช้งานตัวนี้มานะครับ นี่ อันนี้คือตัวดีไซน์ ซึ่งบอกเลยว่าตัว Infinix Hot 60 Pro ในการดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ ตั้งแต่บริเวณด้านบนของตัวเครื่องในการจัดวางตำแหน่งของตัวโมดูลกล้อง ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้นะ นี่ ฝาหลังบอกเลยว่าโคตรสวยผมตัวนี้ครับ พร้อมด้วยความบางให้มาถือว่าบางจริงครับ เป็นแบบตัว New Ultra Slim Frame ครับ ซึ่งให้มาความบางคือ 6.6 มิลลิเมตร ตัวนี้ดีไซน์แบบตัวที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมีความแข็งแรงพร้อมกับความบางและลงตัวจริง คือ body ในการจับในการพกพาก็ถือว่าจับง่ายจริง ตัวนี้ให้มาน้ำหนักเพียง 170 กรัม ถือว่าให้มาดูดีพอสมควรนะผมนี้ พร้อมด้วยด้านข้างอันนี้ให้มาดีจริงกับตัวปุ่ม Infinix AI หรือว่าปุ่ม shortcut เอาไว้กดตัว AI เช่นพี่กด 2 ครั้งนี้ครับผม ซึ่งในการเปิดไฟฉายสามารถตั้งค่ากด 2 ครั้งตรงนี้ทำการเปิดที่เปิดกล้องก็ได้ คือให้เราตั้งค่าเยอะแยะมากมาย ซึ่งพี่ชอบปุ่ม shortcut ของตัว Infinix AI จริงครับผมหรือว่าปุ่ม One Tap ผมตัวนี้ให้เรามานะครับนี่ แล้วก็มีปุ่ม power มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง ความบางถือว่าดูดีพอสมควรนะผมตัวนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับมือถือราคาที่เฉลี่ยเท่ากัน รู้สึกว่าเห็นไหมว่าตัวนี้ความบางให้มาถือว่าบางจริงครับ กับเจ้าตัว Hot 60 Pro เห็นไหมว่ามีความเรียบหรู ซึ่งพี่ทำการใช้งานตัวนี้มา 1 เดือน confirm เลยว่าใช้งานมาโคตรดีครับลำโพงให้มาเป็นลำโพง 2 ตัวในการขับเคลื่อนโดยการปรับ Equalizer ผ่านตัว DTS ให้เรามาพร้อมรูหูฟัง 3.5 พอร์ต Type C ซึ่งพอร์ต Type C ตัวนี้สามารถ support ในการ fast charge สูงสุดคือ 45 วัตต์ อุปกรณ์ในกล่องมีเคส มีหัวชาร์จ มีสายชาร์จ ให้เราเรียบร้อย ถือว่าตัวนี้สเปคให้มาเพียงพอแล้วก็ติดฟิล์มหน้าจอมาจากโรงงานให้เราเรียบร้อย ซึ่งบอกเลยว่าแบตให้มาก็ถือว่ามีความสมดุลกับตัวเครื่องจริง แบตให้มาคือ 5,160 มิลลิแอมป์อยู่ได้ทั้งวันเพียงพอครับ เพราะว่าตัวนี้ให้มาในการจัดการทรัพยากรของเครื่องถือว่าตัวซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ Infinix พัฒนาขึ้นอย่างเยอะเลย ซึ่งพี่ใช้งานมา 1 เดือน รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคมากกับตัวนี้ ซึ่งหน้าจอนะ ตัวนี้บอกเลยว่าหลังจากพี่ทำการใช้งานมา 1 เดือน หน้าจอมีความสวยงามจริงครับ กับหน้าจอให้มาก็ถือว่าใหญ่เหมาะสมจริงครับ 6.78 นิ้ว กับหน้าจอให้มา refresh สูงถึง 144 Hz ครับ ซึ่งให้มาเยอะจริง ตัวนี้หลังจากพี่สัมผัส feeling มา รู้สึกว่าหน้าจอในการให้ในการกดของ 114 Hz touch ดีจริง พร้อมด้วยหน้าจอความคมชัด 1.5K ครับ ซึ่ง 1.5K นี่จะมีความคมชัดมากในการอ่านฟอนต์ถือว่าอ่านได้อย่างสบายตาจริงครับ พร้อมด้วยหน้าจอ AMOLED สีสันมีความจัดจ้านสู้แสงดีมากผมตัวนี้นะครับนี่ สวยงามมากผมซึ่งหน้าจอพีชอบมาก คือการสู้แสงหน้าจอคือ 4,500 นินเลยนะผมตัวนี้ในการสู้แสงก็ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริง ซึ่งพีซื้อมาเครื่อง base model นะครับแรม8กิกสามารถเพิ่มแรมพันอีก3กิกก็ได้5กิกก็ได้ หรือว่า8กิกก็ได้ รวมเป็น 16กิกสามารถเพิ่มได้สูงสุด ก็คือทำมาได้อย่างลงตัวจริง กล้องหลังให้มาเป็นกล้องหลัง 50 ล้าน มีตัว Infinix AI เข้ามาช่วยในการถ่ายรูปด้วย ถือว่าสมดุลจริง ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาคือบอกเลยว่า perfect มากกับตัวกล้อง กล้องหน้าให้มา 13 ล้านนะผมตัวนี้ แล้วแบตก็ตามสเปคเลย 1 5,160 แอมป์นะครับผม อันนี้ให้เรามาพร้อมด้วย CPU ที่มีความเร็วความแรงจริงครับ จากค่าย MediaTek กับตัว Helio G200 เป็น CPU Octa Core ซึ่งการขับเคลื่อนหมดเลยว่าใช้งานทั่วไปก็ถือว่าเพียงพอจริงครับ หลังจากที่พี่สัมผัสตัวนี้มา มีความไหลลื่นจริงครับ แล้วก็สามารถ support ในการใช้งาน Wi-Fi 4 และ Wi-Fi 5 ในการ support นะครับบลูทูธก็ในการเชื่อมต่อกับหูฟังกับลำโพง ถือว่าเชื่อมต่อดีมากกับบลูทูธเวอร์ชัน5 ตัวนี้บอกเลยว่า Connect คือง่ายจริงครับ และพี่ชอบมากคือตัว Infinix AI ตัวนี้สามารถทำการเป็นผู้ช่วยของเราในการใช้งาน เช่น ตัวช่วยในการโทร ตัวช่วยในการแปล ตัวช่วยต่างๆ ให้เราเยอะแยะมากมายนะครับผมตัวนี้ซึ่ง AI มาให้เราเหมือนกับราคาหลักหมื่นของ Infinix เลย ถือว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลย หลังจากพี่ทำการใช้งานมานะครับ นี่ อันนี้เสียงผมในการตั้งค่าตัว Equalizer สามารถทำการปรับจูนได้ ซึ่งมีการปรับให้เราเยอะแยะมากมาย มี Smart มีเพลง มีวิดีโอ มีเกม แล้วก็ตัวนี้สามารถปรับเป็นตัว Custom Equalizer ด้วย ซึ่งถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมในการใช้ฟังก์ชันของเสียงนะครับ นี่ แล้วก็หน้าจอสามารถปรับเป็นธีมมืดธีมสว่างสามารถตั้งค่าได้ ซึ่งหน้าจอตัวนี้สู้แสงบอกเลยว่าสู้แสงออกมาได้อย่างเพียงพอจริงครับ หลังจากพี่ทำการใช้งานมานะครับผมตัวนี้ แล้วก็อัตรา refresh หน้าจอปรับได้คือ 144 Hz 60 Hz และปรับเป็นอัตโนมัติ ตัวนี้สามารถทำการปรับได้ ถือว่าให้เรามาลงตัวจริงครับตัวนี้นะครับ ซึ่งพี่ก็ปรับเป็น 144 Hz ไปเลยนะครับผมตัวนี้นะ ในการปรับจะได้ปรับง่ายๆนะครับนี่อันนี้คือการพักหน้าจอให้เรามาตั้งค่าการนำทางของระบบก็สามารถตั้งค่าเป็น 3 ปุ่มด้านล่างของตัวเครื่องก็ได้ หรือว่าแบบท่าทางแบบพีก็ได้ผมตัวนี้ในการปรับก็ถือว่าปรับง่ายจริงนะผมตัวนี้แค่กดที่ฟังก์ชันก็ถือว่ามีความ smooth ในการกดในการ touch จริงครับนี่อันนี้คือที่ฟังก์ชันพิเศษก็คือจะมีตัว Dynamic Bar ผมซึ่งนี้คือเอาไว้ในการแจ้งเตือนเช่นพีทำการปลดล็อกด้วยใบหน้าในการโทรเครื่องบันทึกเสียงหรือว่าภาพเคลื่อนไหวระหว่างชาร์จตัวนี้ก็จะมีตัว Dynamic Bar ด้านบนของตัวเครื่องเอาไว้แจ้งเตือนให้เรานะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับการแจ้งเตือนตัวนี้นะครับนี่ X Clone ก็มีสามารถทำการโคลนแอปพลิเคชันที่เราใช้งานมาก็ถือว่าโคลนได้นะครับผมบางแอปพลิเคชันนะโคลนได้ส่วนมากก็แอปที่จำเป็นได้ผมที่โคลนได้ก็คือตามนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรแหละในการโคลนแอปเนาะถือว่าใส่ใจนะครับแล้วก็มีหมวดเกมมีการแบ่งหน้าจอมีหน้าต่างลอยให้เรามาเรียบร้อยเป็น Android 15 เวอร์ชันเต็มผมตัวนี้นะครับแล้วก็มีปุ่ม One Tap Button นี่แหละที่เป็นปุ่มที่พี่รู้สึกว่าพี่ใช้งานมาพี่ชอบมากคือสามารถแตะ 2 ครั้งเพื่อเปิด shortcut ได้ตัวอย่างเช่นพี่จะปิดตัวปิดเสียงก็ได้หรือว่าการเพิ่มเสียงหรือว่าการเพิ่มหน้าจอโดยการกดปุ่ม Button 2 ครั้งเพื่อทำการใช้ฟังก์ชันนะครับถือว่าเป็นการกดปุ่มที่ง่ายจริงครับตัวอย่างเช่นพี่ทำการตั้งค่าในการกดปุ่ม 2 ครั้งเพื่อทำการเปิดกล้องหรือว่ากดค้างไว้เพื่อทำการใช้งานตัว AI ของ Infinix นะถือว่าให้มาดูดีพอสมควรนะกับที่ผมระบบหรือว่าการใช้งานนะครับผมนี่กด 2 ครั้งปุ๊บเข้ากล้องเลยครับซึ่งบอกเลยว่าเข้ากล้องเร็วมากแล้วก็เป็นปุ่มเดี๋ยวผมชัตเตอร์ในการกดกล้องด้วยนี่เห็นไหมว่ากดง่ายจริงครับกับตัวนี้หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาบอกเลยว่า work มากครับมาดูว่าตัวนี้กล้องเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่พี่สัมผัสตัวกล้องมาผมกับกล้องหลังให้มา 50 ล้านมาดูว่าสีสันอันนี้คือถ่ายให้ดูสดเลยว่าสีสันในการเก็บ detail คือมีความคมชัดจริงครับซึ่งพี่สัมผัสมารู้สึกว่าเป็นมือที่ถ่ายรูปได้ง่ายครับผมตัวนี้นะครับนี่ สีสันดีมากครับแล้วก็ถือว่าเก็บ detail ในการใช้งานถือว่าเพียงพอมากแล้วก็มีการถ่ายที่แบบผมเยอะแยะมากมายฟังก์ชันเยอะมากแล้วก็สามารถถ่ายที่ความคมชัด 50 ล้าน คือแบบในการซูมอะดู 50 ล้านเนี่ยคือแบบว่าเก็บ detail ดีมากครับ เห็นถึงฝุ่นแล้วผมตัวนี้นะครับ ดู อันนี้คือการถ่าย 50 ล้านนะครับ คือเก็บ detail ของรูปภาพออกมาได้อย่างสวยสดงดงามจริง หลังจากที่พี่ทำการสัมผัสตัวนี้มานะครับ บอกเลยว่า work มาก มีการถ่ายตัว Vlog วิดีโอคือกล้องหน้าถ่าย 2K 30 เฟรม ทางกล้องหลังแล้วก็เปิดการสั่นที่ 1080p โดยใช้ตัวการสั่นที่ใช้ซอฟต์แวร์ผมตัวนี้ให้เรามา ก็ถือว่าเพียงพอนะมุมมองของพีนะครับผมตัวนี้นะ ใช้งานง่ายนะครับ นี่มีความลื่นไหล ซึ่ง Helio G200 นี่นอนมาเลยว่า CPU ที่มีความเร็วความแรงจริงครับ มีการถ่ายตัว Sky Shot มืออาชีพ Panorama Slow Motion ซึ่งฟังก์ชันกล้องบอกเลยว่าเยอะแยะมากมาย ซึ่งพีก็ไปสัมผัสในการถ่ายรูปมาผมนี่ ใช้งานมา 1 เดือนบอกเลยว่า happy กับตัวนี้จริงครับ หน้าจอมันมีความ smooth ในการกดในการ touch จริงครับ อันนี้เป็นที่พีอยากแชร์ประสบการณ์เลย หลังจากที่พีทำการใช้งานตัวนี้มานะครับ บอกเลยว่าสุดมากครับ นี่ครับผมใช้งานง่ายนะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่พีพบเจอเลยว่าตัว AI ทำออกมาได้ดูดีจริงสำหรับตัวฟังก์ชันของตัวกล้องนะครับทั้งกล้องหน้ากล้องหลังถือว่ามีความสวยงามในการถ่ายรูปจริงครับ ซึ่งพีก็ไปถ่ายรูปมาเก็บ detail ต่างๆ ซึ่งพีก็ใช้งานมานานนะ ประมาณแบบหลักๆ 1 เดือนนิดๆถึง 2 เดือนครับ พีก็ใช้งานมาจริงแหละ อันนี้เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ ชมนะครับว่าเป็นไงบ้างหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมารู้สึกประทับใจกับตัวนี้จริงครับ เพราะว่ากล้องทำออกมาได้ดูดีมาก แล้วก็ AI สามารถทำการลบวัตถุหรือว่าทำการเปลี่ยนสีผิวท้องฟ้า ตัวนี้ก็มีให้เราเรียบร้อยผมในการใช้งาน เช่นพี่ทำการใช้งาน AI นะผมในการปรับสีผิวท้องฟ้าก็ใช้ที่ Studio AI อย่างเงี้ยเพื่อทำการลบวัตถุหรือว่าขยายตัววัตถุทำออกมาได้ดีครับผมตัวนี้นะครับนี่ AI ก็ทำการเปลี่ยนเป็นฟิลเตอร์ให้เราเยอะแยะมากมายผมกับฟังก์ชันนี้ครับผมมีการใช้ตัวลบ เช่นพี่อยากลบเก้าอี้พี่ก็ลบได้นะผมตัวนี้ให้เรามาผมถือว่าโอเคนะ กับฟังก์ชันนะครับ คือบอกเลยครับผมว่า AI ของ Infinix ทำออกมาหลังจากพี่ทำการอัปเดตเรียบร้อย ถือว่าใช้งานง่ายมาก อันนี้คือ before ครับ after ซึ่งพี่ชอบมากกับการวงกลมและเพื่อทำการลบวัตถุ ถือว่า AI ของ Infinix ทำออกมาได้ลงตัวจริง ซึ่งพี่ทำการลบเก้าอี้ระยะไกลผมตัวนี้ออกไป ดูในความเนียบของตัว AI ถือว่าลบวัตถุออกมาได้ง่ายจริงครับนี่ถือว่าเป็นตัวลบที่ฟังก์ชันให้มาดีพอสมควรกับตัวนี้นะครับผมหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมา มาดูว่าคุณภาพของตัวลำโพง 2 ตัวเสียงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับผมสำหรับลำโพง 2 ตัว DTS นะครับ
You can still go, even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ถือว่าเสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าเหมาะสมดีครับ เสียงถือว่าตัว Infinix นะครับผม Hot 60 Pro ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมาก อันนี้พีขอชื่นชมนะครับผมกับตัวนี้นะครับ คือเสียงสบายหายห่วงนะครับ สำหรับการรับชมคอนเทนต์ตัวนี้สามารถ support เป็น L1 นะครับ แล้วก็สามารถเปิดสูงสุดตัวนี้ก็คือนี่ครับผม 2K 60 เฟรม ซึ่งพีทำการรับชมสูงสุดกับหน้าจอผมตัวนี้ให้เรามา 1.5K ก็ถือว่ามีความ smooth จริงครับ แล้วหน้าจอสีสันมีความสวยงามจริงครับ ดูสีสันสวยงามมากกับหน้าจอ AMOLED สู้แสง 4,500 นินนะคิดดูว่าตัวนี้มันมีความ smooth มากน้อยเพียงนะครับ ถือว่าดูดีมากขอบจอก็มีความบางในการแสดงผล ถือว่ามีความพรีเมียมและมีความหรูหราจริงครับ คุ้มมากกับงบ 3,590 บาทกับตัวนี้นะครับ นี่ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยหลังจากที่พี่ทำการใช้งานตัวนี้มา แล้วก็ไฟล์ต่างๆ ตัวนี้ก็มีให้เราเยอะแยะมากมาย มีการใช้งาน Multi Window ตัวนี้ก็มีให้เราผม ซึ่งงานในการกดของฟังก์ชันก็ถือว่ากดได้ง่ายดีพอสมควร แล้วก็สามารถทำการแบ่งหน้าจอให้เราเรียบร้อย ซึ่งพีชอบนะกับฟังก์ชันตัวนี้ในการแบ่งหน้าจอในการของแอปซึ่งแยกหน้าจอถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ใช้งานได้ง่ายนะครับผมตัวนี้ให้เรามาเยอะแยะมากมายนะครับนี่เช่นพีทำการแบ่งหน้าจอใช้ต่างๆผมนี่ก็มีให้เราเยอะนะผมนี่ครับเช่นพีทำการใช้แบบนี้นี่ผมก็แบ่งได้ให้เรามานะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอของตัวนี้นะครับ ซึ่งพีก็ใช้งานมารู้สึกว่าโอเคมากกับตัวนี้นะครับสำหรับการเล่นเกมผมตัวนี้เนาะเล่นเกม ROV ในการปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายหายห่วงนะครับ แบตก็ถือว่า 4% ต่อ 10 นาทีทำออกมาได้ดูเดือจริงเกม PUBG ปรับเป็นสูงสุดบอกเลยว่าสบายหายห่วงนะครับผมตัวนี้เกม Free Fire ปรับสูงสุดก็บอกเลยว่าสบายหายห่วงเกม Genshin Impact ปรับต่ำๆกลางๆก็ถือว่าเพียงพอตัวนี้เนาะซึ่งเป็นประสบการณ์ที่พีทำการใช้งานมาแอปพลิเคชันต่างๆธนาคารก็สามารถทำการทุกที่เป็นศูนย์ไทยสามารถใช้ได้หมดนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่า work จริงครับหลังจากที่พี่ทำการสัมผัสตัวนี้มาคือคุ้มแล้วก็ใช้งานได้ง่ายนะครับพี่จะขอแนบลิงก์นะครับผมในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับเป็นเครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ไทยนะครับตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ